เลือกหมายเลขอะไรดี
ผมเลือกสมัยเรียนมต้นผมเลือกที่สี่ผมเลือกที่สี่ครับ
ว้าวหมายเลขสี่นะฮะ
เลือกเป็นสี่
ได้ครับ
โอเคและหมายเลขสี่ครับบทลงโทษคือ
Gen Z ยิ้มกับกล่อง
ก็คือถ่ายรูปแบบ Gen Z ยิ้มกับกล่องรีเทนเนอร์ครับ
ได้ครับผมไม่ไม่บทลงโทษอยู่แล้วเพราะผมอยากทำอยู่แล้ว
อ่า โอ้โห
ผมอยากถ่ายรูป
อยากถ่ายรูปอยู่แล้ว
กับกล่องรีเทนเนอร์อยู่แล้ว
กับกล่องรีเทนเนอร์ที่เราดี
ใช่
ไอ วาย เองด้วย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวขอกล่องรีเทนเนอร์ของน้องภีมนะครับโอเคมาเลยยิ้มแบบ Gen Z เอาแบบ Gen Z ไม่ต้องแนวไหนฮะ
Gen Z นะ
เปอร์ยุคนี้มันต้องแนวไหนแบบ
ต้องยังไงเนี่ย
เอ่อ Gen Z ครับ
เออแบบถ่ายแบบไหนแบบไหน
Gen Z นี้
ทำท่ายังไง
เวลายิ้มนี่จะไม่ค่อยเห็นหน้าเท่าไหร่
อ๋อจะไม่ค่อยเห็นหน้า
ฮะ
จะมีความหันข้างนิดนึง
จริงเหรอหันข้าง
แต่ผมขอบีบเขาได้ไหมอ่ะ
ได้ได้เปอร์เราเป็นผู้ชนะ
ผมขอให้คุณยิ้มแบบหมาเด็กได้ไหม
เออเออเราเป็นผู้ชนะเราบีบเขาได้เลยเราสั่งเขาได้เลยให้เขาถ่ายจนกว่าเปอร์จะพอใจ
ได้ครับ
เออจนกว่าเปอร์จะพอใจ
แล้วก็ ยิ้มที่คิดว่า
นี่
ตัวเองน่ารักที่สุดเอาให้ได้
เออเอาแบบน่ารักที่สุดหมาเด็กนี่ไอ้นี่พอใจยังเปลี่ยนได้อีกนะยังนะ
ยังครับยังไม่พอยังไม่พอใจ
จัดได้อีกนะยังไม่พอใจจัดได้อีกเปอร์จัดได้อีกจัดได้อีก
มามา
เอางี้คุณหันหลังไว้ก่อนหันหลังไว้ก่อน
อ่าฮะ
แล้วหันมาแบบยิ้มอ้อน
อ่ายิ้มอ้อนยิ้มอ้อนยิ้มอ้อนอ้อนใครฮะยิ้มอ้อน
อ้อนแฟนแฟนคลับผม
อ้อนบีอาร์ทุกคนอ่าอ้อนบีอาร์อ่าฮะ
บีอาร์บีอาร์ครับ อ่าหนึ่งสองสาม
อ่า
ผมว่าให้เขาเถอะขนาดนี้ครับได้ครับ
โอเคได้ไหม
ผ่านผ่านนะผ่านผ่านผ่าน
เหนื่อย
ผ่านไหมผ่านไหมทุกคนผ่านไหม
เขินว่ะ ไม่ทำด้วยกันดิก็มาด้วยกัน เปอร์
เออ
เปอร์ไป
ก็จริง
เปอร์ ให้เปอร์ไปทำอีกรอบ
ก็จริงก็จริง
ดีกว่า
ผมยิ้มไม่เก่งครับ
เฮ้ย
เอาคุณอยากทำอะไรทำเลย act act ก็ได้
จริงๆ คือยิ้มเยอะยิ้มเยอะมันดูน่ารักผมเลยยิ้มนิดเดียว
อ่า
ครับ
เอาแบบไหนแบบไหนเดี๋ยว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 นับก่อนเดี๋ยวนับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคนเก็บภาพไม่ทันสรุปจะจะให้เปอร์ทำด้วยใช่ไหม
ได้
เอากล่องก่อนเอากล่องก่อนขอกล่องขอกล่องเปอร์ด้วยขอกล่องเปอร์ด้วย
เอากล่องเปอร์ดิ จะมาหยิบกล่องผมทำไมวะ
อ่านะฮะ
ขโมยไง
นี่อันนี้จะยิ้มแบบไหนตกลงกันก่อน
อย่ายิ้มแบบไหนล่ะครับ
ยิ้มแบบ
ยิ้มแบบไหน
ยิ้มแบบไม่ยิ้ม
ยิ้มแบบไม่ยิ้มอ่ะ
ยิ้มต้องยิ้มแค่ในตา
โอ้โห
ผมผมขอบีบอย่างนี้
ยิ้มแค่ในตา
อ่า
ยิ้มแค่ในตา
โอ้โหเอายากเลย
กุ้มกุ้มกิ่ม ยิ้มแค่ใน
ยิ้ม
กุ้มกิ่ม
ตากุ้มกิ่ม
กรุ้มกริ่ม
อ่ะ
รู้สึกด้านในว่าเฮ้ยมีความสุข แต่ไม่ส่งออกไปจากผ่านยิ้มมาก ไปรู้สึกแบบมีความสุขในตา
อ่า
ได้ครับ
อ่า
อ่า
หลังไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาหลังมา
โอเค
หันหลังก่อน ไม่ผมหมายถึงว่าให้คุณไม่ได้หันหลังไปทางนี้
อ่ะ
แล้วคุณถ่ายทางนี้
ไม่ใช่กล้องอยู่นู่นบีอาร์อยู่นู่น
โอเคหันมาทางนี้โอเค
เอ้ยครับ
โอเคโอเค
โอเคอันนี้คือให้เปอร์คนเดียวใช่ไหมเปอร์คนเดียว
ยิ้มในยิ้มในตา เปอร์คนเดียวเลย
เอาเปอร์คนเดียวก่อนนะ
โอเค
แผ่นแผ่นหลังประเทศวะเนี่ย
โอเค
เฮ้ย
เออ
สวนเบญปีนี้
อ่าฮะ
มา
จัดไป
สามสองหนึ่งพี่ชาวีอยู่เนี่ย
โอ้โหใส่สูทมาทำไม
ยิ้มในตา เป็นไร คิ้วกระตุกเป็นไรอะโอเคครับ โอเค โอเค
ทำไมมันเงียบจังผมขออีกที
เออทำไมเงียบล่ะทุกคนทำไมเงียบเขายิ้มขนาดนี้กำลังอึ้งอยู่เหรอ
ผมขออีกทีครับขออีกทีครับขออีกที
กำลังแบบตกอยู่ในความหล่อก็อยู่ใช่ไหม
โอเค
อ่าส่งเสียงมาได้ส่งเสียงมาได้โอเค
ช่วยเขาหน่อยนะ
อ่าฮะ
ทุกคนโอเค
เชื่อไหม
อ่ะ
โอเค
พร้อมแล้วสามสองหนึ่งครับ
สองหนึ่ง ทำไมต้องรักเธอ
เออ นี่
เอาดีเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง เขาให้ถือกล่องไม่ใช่เหรอเนี่ยเขาให้โชว์กล่องไหม
ขออีกทีขออีกที
ถ่ายยิ้มคู่กับกล่องใส่รีเทนเนอร์ของเรา
เอาอีกที ทำไมต้องรักเราทำไมเขา เออ
เออเออ
เป็นไรวะเกลียดเกลียดคิ้วข้างขวาคุณวะคิ้วมันเป็นอะไรวะข้างขวาเฮ้ยมันหลุดฟันหลุด
ฮะ
เฮ้ยคุณติดไม่ดีนะเนี่ย
ตอน ซาลาเปาหล่น ซาลาเปาหล่นเขาแบบคู่กันเลยไหนๆมาด้วยกันแล้วนะ
นี่ ได้ครับ
เอาเอาแบบไหนอะ
สักหนึ่งช็อตอ่ะคุณเอาแบบไหนคุณอยากยิ้มแบบไหนคอปเปอร์กับภีมจัดไป
ยิ้มแบบไหนดี
ยิ้มแบบไหนดีแบบ Gen Z ได้ไหม
แบบ
ยิ้มแบบไหน
ยิ้มแบบไหนดี
อ่า
แบบไหนนะ
หมาน้อย
หมาน้อย
หมาน้อยหมาแมว
ไหนยิ้มให้ดูแบบหมาน้อยยิ้ม
เหมียวเหรอหมาแมว
ก็
เหมียว
ก็หรือว่า
แล้วแต่
เดี๋ยวนะยิ้มแบบในรูปเควีป่ะ รูปเควีนี่ผมอยากเปลี่ยนมากสองปีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเห็นถึงความพัฒนา
เออก็จริง
เออ
ของเราโตขึ้น
ตอนนั้นยิ้ม
เอาโตขึ้นแล้วโตขึ้นแล้ว
ยิ้มยังไงดีวะเนี่ย
เอ่อ
เอามาแบบไหนดี
หมาแมวเหรอ
โอเคหมาแมวไหม
อ่ะไหนยิ้มให้ดูสิ
เอามาลองดู
อ่ะได้ครับ
อ่ะเปอร์ยิ้มเปอร์ยิ้มหวานไปผมแอค
อ่ะ อ่า คนหนึ่งแอคคนหนึ่งยิ้มหวาน
อ่ะได้
โอเคพร้อมนะทุกคนพร้อมแล้วสามสองหนึ่งครับ เออ โอเค อ่าปรบมือกับคอปเปอร์และภีมด้วยโอเคครับผมแม่เสิร์ฟกันไม่
เออ
คนคนคนในรูปนั้นใคร
หยุด คุณสองคนนี่แหละ
คน โอเค
โอเค
โอเคครับ
อ่ะมาเดี๋ยวขอกล่องวิทยานิดนึงนะโอเคเดี๋ยวฝากทีมงานนะ
โอเคครับ ฝากที่ติดกาวช่วยผมหน่อยนะฮะ
ใช่รบกวนด้วยนะ
มันหลุดนะครับผม
โอเค
โอเคครับ
เอาล่ะต่อไปเรียบร้อยนะสำหรับ BUS Shoot นะครับผมมาต่อกันเลยสำหรับเกมต่อไปครับกิจกรรมต่อไปครับนั่นคือกิจกรรมที่มีชื่อว่าคำแบบโปรตรงใจบัสนะครับ
อ่า
โอเคกติกาคือแบบนี้ตอนนี้นะครับ Lucky Fan หนึ่งร้อยท่านที่อยู่ด้านหน้าตอนที่เขามายืนยันสิทธิ์ลงทะเบียนเนี่ยเขาจะได้รับตัวพัดด้วยด้วยคือด้านหนึ่งจะเป็นชื่องานหรือว่าโลโก้งานนี้
อืม ครับ
อีกหนึ่งด้านจะมีคำที่แตกต่างออกไปครับ
ครับผม
กติกาคือเดี๋ยวเราจะให้ภีมแล้วก็คอปเปอร์ได้เลือกคำ
ครับ
ที่คิดว่าตรงใจเราที่สุดนะครับผมเราจะมีแบบคำขึ้นหน้าจอเต็มไปหมดเลยนะ
อ่า
ได้
ครับแล้วก็เลือกคนละสามคำแล้วเราจะดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ครับ
ครับผม
ที่มีใจที่แบบตรงกันกับคุณสองคน
Yes sir.
แล้วก็จะได้อะไรเดี๋ยวเราบอกไปทีหนึ่งโอเคไหมอ่ะมานั่น
Hello.
อันนี้เสียงอะไรพี่
ได้ครับได้ผมตอบตอบรับ
เสียงอะไรเสียงอะไร
ตอบรับ
อ๋อตอบรับนะฮะโอเคนั้นหยิบพัดขึ้นมานะเดี๋ยวเราจะมีคำขึ้นจอมาครับแล้วก็จะให้
มา
ภีมกับคอปเปอร์สลับกันเลือก
ครับผม
นะครับคนละสามคำเราจะไปกันทีละคำนะ
ครับ
ครับผม
ไปกันทีละคำเลยนะครับแล้วต้องเลือกมาให้แบบเขาเรียกว่าเรียงออกมาเป็นประโยคที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราขอคำนะฮะขึ้นมาด้านบนจอนะครับมาโอเคเริ่มจากใครก่อนดี
เออ
เมื่อสักครู่ใครชนะเกม
เอ่อ ผมครับผมชนะ
เบอร์ครับ
เปอร์ชนะ
เริ่มก่อน
เปิดเรื่องก่อนนะ
อ่ะเปอร์ก่อนแล้วกันโอเค
เอาคำว่า โปรครับโปร
โปร
คำแรกคือคำว่าโปรครับคำว่าโปรนะฮะเอาล่ะใครที่มีคำว่าโปรอยู่ที่พัดของคุณยืนขึ้นครับ ยืนขึ้นเลยฮะยืนขึ้นเลยครับ
แอบเฮ้ยแอบเอาปากกามาเขียน
โชว์พัดด้วยโชว์พัดด้วยโชว์หันคำว่าโปรมาโชว์หันคำว่าโปรมาครับ
แอบเอาปากกามาเขียนไหมเนี่ย
หันคำว่าโปรมา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ครับผม
มันดูออกมันดูออกโอเคซึ่งมีทั้งหมดห้าท่าน
ครับ
และคำว่าโปรสังเกตจะมีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืม
ดังนั้นคอปเปอร์เราจะให้คุณสุ่มจับหมายเลขขึ้นมาครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีโอ้โหลุ้นแล้วลุ้นอีกอย่างคิดเอา
ในสองครับ
นะครับมาดูว่าท่านแรกจะเป็นใคร และ
และเลขที่ออกนะครับ
ได้แก่
ศูนย์
ไม่มี
เบอร์ห้าครับ
หมายเลขห้าครับผมยินดีด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเชิญ
เฮ้ย นี่นะครับ
หมายเลขห้าคนที่มีคำว่าโปรและหมายเลขห้าเชิญด้านหน้านะครับส่วนสี่ท่านนั่งลงได้เลย
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งเดี๋ยวเชิญ standby ฝั่งนี้นะ
ชื่ออะไรครับชื่อโปรวะเนี่ย
ฝั่งนี้ ไม่ใช่ฮะ ฮะ
เชอรี่โอเค
เชอรี่เชอรี่โอเคเชอรี่รอก่อนนะ
กรี๊ดใส่เลยด้วย เชอรี่
สลับมาที่น้องพีมครับ
ครับผม
น้องพีมเลือกหนึ่งคำครับ
เมื่อกี้โปรใช่ไหม
ตะกี้โปรไปแล้ว
เอา ดีแล้วครับดี
ดี
ดี
คำว่าดีครับใครที่มีคำว่าดีอยู่ในพัดของคุณยืนขึ้นครับ
คำว่าดี เฮ้ยเอาแล้ว
อ่าจะต้องมีห้าท่านเหมือนกัน
เฮ้ยดี
อ่า
นี่
นี่อุ้ยอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
นี่ไงขวาหมดเลยนะเนี่ยตอนนี้
อ้าว อยู่ฝั่งขวาหมดเลยนะครับ
วสุชิดขวาครับ
อ่าอุ้ย
ได้ก็ผมชิดขวาจริงๆตอนเนี้ย
อ่า
เดี๋ยวผมไปซ้ายเองนวล
อะไรกัน
อะไรเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
นะครับอ่ะเดี๋ยวทุกคนหันคำว่าดีมานิดนึงนะท่านนี้ดีไหมโอเคเอาล่ะ
ดี
อ่า
พีมครับมีหนึ่งถึงห้าเหมือนกัน
ได้ครับผม
จะต้องจับขึ้นมาหนึ่งหมายเลขทำดูนะโอเคใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับผม และหมายเลขนั้นคือหมายเลข
สองครับ
หมายเลขสองครับ คนไหนหมายเลขสองครับ
เอ้ย
อ้าวคนไหนฮะคนนี้นะครับเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยครับเชิญด้านหน้าเลยครับอ่าเออ
อ่า อันนี้คืออะไรครับอันนั้นสองด้วยเหรอ
น่าจะเป็นเพื่อนเขานะครับดีใจแทนเพื่อน
อ๋อเพื่อนเขา ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ เฟย์ เฟย์
อ่าน้องเฟย์โอเคพี่เฟย์นะครับกลับมาที่ป้าครับเลือกคำต่อไปครับ
อ่า พี่เฟย์ ครับ
ครับผมคำต่อไปนะครับก็
นี่จะเป็นคำที่สองของน้องเปอร์นะครับ
เอ่อคำว่าเม็ดแล้วกันเม็ดครับ
เม็ดอ่าคำว่าเม็ดครับคำว่าเม็ด
เม็ด มีไหมครับมีใครเม็ด
ใครมีคำว่าเม็ดบ้าง
เม็ด
มีใครเม็ดไหมครับ
ยืนขึ้น <laughs> ไม่ใช่บกเม็ดอย่างนั้น
เม็ดเม็ด เม็ดเยอะปะเนี่ย
ไม่ใช่บกเม็ด
อ๋อไม่ใช่
เออนะฮะอ่ะ
อันนี้คือสามคนแล้วเม็ดเม็ด
ใครมีคำว่าเม็ดบ้างครับ นี่ไงยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลยครับ
ชิดขวากันหมด
หนึ่งสองสามสี่
เออ
เหมือนกันใช่ไหม
อีกท่านหนึ่งหรือเปล่ามีไหมอีกท่านหนึ่งคำว่าเม็ดคำว่าเม็ด
เม็ดนะฮะ
เม็ดหาย
มันต้องมีห้าท่านนะ ไปไหนหนึ่งคนนะ
อีกเม็ดเม็ดปะเนี่ยที่
อ่ะแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราจับเท่าที่อยู่แล้วกัน
อ๋อ โอเค
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวให้
สี่ สี่คน
คอปเปอร์ครับจับขึ้นมาหนึ่งหมายเลขจะเป็นคำว่าเม็ดหมายเลขอะไรนะฮะ
อ่า
นี่กินขวาอีกแล้วนะฮะ
เลขที่ออกนะครับคือ
คือ
เบอร์สามนะครับ
เบอร์สาม
เบอร์สามครับผมคนไหนเอ่ย
มีไหมครับ
อ้าว
เอา
เอาอยู่ใช่ไหมคุณใช่ไหม
อ้าว
เฮ้ยเอา
เอาไม่อยู่
เอา
เอาแล้ว
ไม่
เอา
จับได้หมายเลขที่ไม่อยู่ด้วย
เอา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 
ไม่มีใครเม็ดเลยครับจังหวะนี้
เม็ดเม็ดจัดอะ
อ๋อเขาไม่อยู่ใช่ไหมอ๋อเขาไม่อยู่เขา
ไม่อยู่ อ่ะงั้น
ไม่อยู่อ่า
ไม่อยู่
จับใหม่
จับไม้จับไม้
โอเคโอเคงั้นจับใหม่จับใหม่หัวอะไรจะบังเอิญขนาดนี้
สมสมกับพันเม็ดจริงๆสมกับเป็นพันเม็ดจริงๆ
<laughs> เออจริงไม่ไม่จริงโอเค
เลขที่ออกนะครับก็คือ
คือ
สี่ครับ
สี่ครับ
หมายเลขสี่ครับผม
เอาแล้วนะฮะ
อ่านี่ไงหมายเลขที่เปอร์เขาชอบเขา
เอาแล้ว
หมายเลขสี่
เคยสอบได้ได้ที่สี่
เลขที่สี่ใช่ไหม
ใช
เลขที่สี่นะครับ
่
อ่า
โอเคนะครับอ่ะเชิญเลยครับ
ครับผม
กลับมาที่พีมครับพีมเลือกหนึ่งคำครับผม
ครับ อ่ารีแล้วนะครับรี
รี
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 อ่าคนที่มีคำว่ารีครับยืนขึ้นครับ
รี
อ่าวันนี้นี่นี่มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
นี่ เอาแล้วฮะ
อ่ามีแถวหน้าด้วย
นี่รี
โอเคนี่ยืนครบเลยห้าคน
รีอะไรเนี่ยแต่ละคน
อ่ารีอะไรครับ
รีโอเคครับมา
อ่า
รี
อ่าน่าจะพี่รู้แล้วรีอะไร
รี
รีสี่ครับผมสี่
หมายเลขสี่
เอาแล้วฮะ
อ่า
นะ
อ่าพี่รีนะ
ชื่ออะไรครับสายไหม
ได้ไหม
อ่า
อ่าพี่สายไหม
โอเคนะครับผมเอาละครับแล้วก็กลับมาที่คอปเปอร์ครับ
ครับผม
เป็นคำสุดท้ายแล้วนะ
เมื่อกี้ผมเลือกคำว่าฟู่ไปแล้ว
ใช่
ใช่
เฮ้ยเม็ดไปแล้ว
ฮะ
เม็ดด้วยแล้วก็ฟูด้วย
เม็ดผม
เฮ้ยยังเม็ดกับ
โปรวะ
เม็ดโปรเม็ดกับโปร
โปร
เม็ดกับโปร
เม็ดกับโบ
เมกะโปร
ใช่ไหม
ก็ต้องฟู่
อ่ะฟู
ฟู่ครับฟู่
ใช่
ฟู
ไหนใครฟู่
มีทั้งเม็ดมีทั้งฟูนะครับ
อ่า
ไหนใครฟูบ้างใครฟูบ้าง
อ่
นี่
นะครับยืนขึ้น
า
ไงฟู
ยืนขึ้นโอเคครบไหมฮะ
ครับผม
ห้าคนอ่ะเนี่ยห้าคนเรียบร้อยนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ
ว่าผู้โชคดีจะเป็นใคร
เอาแล้วเอาแล้ว
เลขที่ออกแล้วครับ
โอ้ย
ตุ้ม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 
แล้วหมายเลขผู้โชคดีคือ
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งฮะ
ว้าวเบอร์หนึ่งนะครับผมด้านหน้าเลยยินดีด้วยนะครับ
เบอร์หนึ่งครับผม พี่ฟู่นะฮะ
อ่ะ พี่ฟูเขาชื่ออะไรครับอยากรู้
พี่ฟู่ชื่ออะไรครับพี่ฟู่
คุณคุณ
พี่ฟูใช่ไหม
คุณฟู่ครับชื่ออะไรครับไข่มุกครับผมโอเค
ไข่มุกโอเค
อ่า
พี่ไข่มุก
และคำสุดท้ายของPEEMWASUครับ
ผมเลือกอะไรไป
นั่นคือคำว่า
ผมเลือกสุดแล้วกันสุดนะสุดสุด
อ่า สุดครับผม
สุด สุดกับสุ
สุดฮะอ่า
สุ สุสุด
สุดเนี่ยแบบสุดยอดไปเลย
สุเอาสุดนี่
สุดเนี่ย
สุด
สุดที่รัก
เออเนาะก็มันก็ต้องสุดที่รักกันเนาะนะฮะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหม
โอเค สุดนะครับผม ห้าคนนี้น่าจะสุดกันคนละทางแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาหาใครที่สุดที่สุดดีกว่า
เออ
อ่า
สุดเบอร์ไหนเนี่ย
เด
มาดูเบอร์ดูความสุด
เด
เบอร์ไหน
อ่าฮะ
สุดเบอร์สองครับผม
เบอร์สอง
ว้าวและเบอร์สองครับท่านไหนเอ่ยท่านนี้นะครับ
อ่า
เฮ้ย
ผม
พี่สุดชื่ออะไรครับชื่อสุดไหมเนี่ย นะเจแปน
เจแปน
เชียร์แพ
ครับผม
เจแปน
นโอเค อาปรบมือกับหกท่านผู้โชคดีของเราด้วยครับผม
เก่งมากครับผม
เอาล่ะแล้วสำหรับหกท่านนี้ถ้าเรียงให้ถูกต้องนะครับจากคำที่คุณสองคนเลือกมานั่นก็คือจะต้องเป็นประโยคที่อ่านว่าเม็ดฟูโปรลีดีสุดนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้ยืนเดี๋ยวเราให้หกคนนี้นะครับยืนเรียงให้ถูกต้อง
โปรดีดีสุด อ่า เม็ดเม็ดอะไรนะพี่อ่านไป
เม็ดฟูโปรลีดีสุด
เม็ดฟูโปรดีดีสุด
นี่ตามนี้เลยเม็ด
พี่เม็ดก็พี่เม็ดต้องยืนคนแรก
ใช่นะฮะพี่เม็ดอยู่ไหนฮะ
พี่เม็ด พี่เม็ดพี่เม็ดครับ
พี่เม็ดครับ
พี่เม็ด
พี่เม็ด
พี่เม็ดปะเนี่ย อ๋อไม่เม็ด
ใช่ไหม ใช่ครับ
เม็ดฟูพี่ฟูอ่ะพี่ฟู
อ่าเม็ดฟูโปรลีดีสุดคือรางวัลพิเศษครับให้กับพีและคอปเปอร์ได้เห็นนะครับว่าถูกต้องแล้วนะครับ
พี่โปรอ่ะ อ๋ออ๋ออันนี้คือเขายืนตรงนี้เหรอ
จริงนี่เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรบกวนทีมคอปเปอร์นะครับตรงไหนจ๊ะ
นึกว่ามายืนตรงนี้อะไรอย่างงี้
อ่ะเดี๋ยวรบกวนทีมคอปเปอร์ขยับฝั่งซ้ายนิดหนึ่งอ่าให้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ครับ พี่
อ่า
อ๋อแล้วเรา
แค่นี้เลยฮะ
อ๋อ ฮะ
ครับ นี่
ฮะ โอเค
แล้วใช่ถูกต้องตรงนี้เลยนะตรงนี้นะนี่
ครับ
นะครับอุ้ยนี่คืออะไรใหม่ๆนะ
ไม่เป็นไรครับผมเห็นหน้าทุกคนชัดมากตอนนี้
ใช่เขามองเห็นคุณหกคนชัดเจน
ชัดแจ๋วเลย
นะครับเม็ดฟูโปรลีดีสุด
พี่สายไหมพี่เชอรี่ใช่ไหม
เออจำชื่อได้ด้วยใครอีกใครอีกเออ
พี่เจแปนเนี่ย
ครับผม
ใครอีกใครอีก
เอ่อพี่อะไรกระแตมีไหมไม่มี
ไม่
ไม่มีกระแตใช่ไหม
ไม่มี
เอ่อ
ชื่ออะไรกันเนี่ย
นะฮะ
โอเคโอเค
อ่ะให้แนะนำตัวอีกรอบนึงครับ
อ่าแนะนำตัวอีกรอบพี่
อ่ะพี่เม็ดพี่เม็ด
เดี๋ยวพี่เม็ดชื่ออะไรนะ
พี่ทราย
พี่พี่ทายอ่ะพี่ผู้
พี่ผู้ไข่มุก
ไข่มุกอ่ะ
ไข่มุก
พี่โปร
พี่โปร เชอรี่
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 พี่สายไหม
เออ
พี่
พี่ดี
เฟย์
และ
พี่เป้
พี่เจแปนอ่าโอเคครับ
พี่แบน
โอเค
ทุกคนได้รู้จักทุกทุกคนแล้ววันนี้
เอาล่ะ ถูกต้องนะครับเรียบร้อยไหมครับ
ครับผม
ถ่ายรูปเรียบร้อยไหมฮะ เรียบร้อยเนาะโอเคขอเสียงปรบมือกับทั้งหกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เลยนะครับพิเศษมากๆอ่ะก็สนุกสนานกันไป นะครับตรงนี้ <laughs> นะครับ enjoy จอยๆกันไปนะครับผมทำเป็นยังไงบ้างวันนี้สำหรับสามกิจกรรมที่จัดให้
ผมก็เลยรู้สึกแบบ
ครับ ผมต่อให้คุณเอาจริง
โอ้ย
โอ้ยอะไรเอ้
เอ้ย เอ้ย
ย เอ้ย
ครับผมก็สนุกมากครับวันนี้เป็นการแบบมาเจอทุกคนในรอบปีใหม่ครั้งแรกด้วยก็
ครับ เจ็ดวัน
อืม
เป็นงานแรกแล้วก็เป็นงานที่ได้รับเสียงกรี๊ดที่ค่อนข้างดังเลยนะครับผมก็
อ่าฮะ
ไม่รู้ว่ากรี๊ดอะไรกันนะฮะแต่ว่าก็โอเคผมก็ขอบคุณที่ทุกคนกรี๊ดให้พวกเรานะครับผมก็สนุกมากๆครับวันนี้มี
ครับผม
ครับ
เกมที่พวกผมเนี่ยก็ชื่นชอบกันอยู่แล้วด้วยทั้งการตกแต่งนะครับผมหรือ
อืม
อืม
ว่าการชูตนะครับหรือว่าเป็นการเอ่อสุ่มคำแล้วก็มา
ครับ
อ่า
เรียงนะครับเป็น ผู้โชคดีเมื่อกี้นะครับผมครับผม
ครับผม
โอเค
ครับผมขอบคุณขอบขอบคุณ
ปีนอ่ะปีนอ่ะ
Polident นะผมเพราะว่าใช้จริงๆอยู่แล้วในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ได้มาออกแล้วก็อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นงานเหมือนที่เปอร์บอกก็คือ
อืม
ครับ
เปิดตัวครั้งแรกของพวกเราในปี
อ่าฮะ
สองพันยี่สิบหก ครับผมแล้วก็ได้มาไม่ใช่ไม่ได้เปิดตัวดิ โอ้โหอะไรวะไม่หมายถึงว่า เปิดตัวหมายถึงว่า ผมขอโทษ
เขาหมายถึงว่า
ผมขอโทษ
พอได้มาเจอกับทุกคนเป็นงานแรกของปีนี้พร้อมกันสองคนแบบนี้เลย
ผมขอโทษ เปิดตัวครับผม โห
ใช่ไหมเออประมาณนี้ประมาณนี้
ได้ครับผมใช่ครับ มีป้ายฟินหวะอะไรตรงนั้นอ่ะ ผมพูดผิดเมื่อกี้
เออคุณผิด
ก็คือหมายถึงว่าได้มาเจอกับทุกคนงานแรกไงกับ Polident ก็ดีใจครับผมวันนี้ก็
เออ ครับ
สนุกมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับ
โอเคนะครับผม
พระด้วยเหรอ ครับผมก็ผมขอเสริมพี่วสุนิดนึง
ได้
ครับ
คือ
เลย
ด้วยความที่พวกเราสองคนเนี่ยใช้เม็ดฟูเอ่อทำความสะอาดรีเทนเนอร์ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจที่พี่ๆเนี่ยเห็นถึงพวกเรานะครับผมเห็นพวกเรา
อืม
ผมชอบผมชอบ keyword คุณจริงๆคุณต้องพูดคุณพูดครบทุกอันเลยนะเม็ดฟู่ทำความสะอาดรีเทนเนอร์เขาไม่ตกสักคำเลยแค่จะชมเฉย
ครบเลยครบเลย
อ้าว เทคโนโลยี
crystal clear
เออ
นี่ ไม่
ถอดแช่ล้างเพียงสามนาทีเท่านั้น
สามนาที ไม่มีกลิ่น ไม่มีคราบ
เออ
รสแบบหอมกลิ่นมิ้นท์อ่อนๆ โอเค
โอ้โห
ครับผม
โอเค อ่ะดังนั้นนะครับเดี๋ยวในโอกาสนี้ก็ต้องขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับที่จะขึ้นมามอบช่อดอกไม้กับน้องภีมและก็น้องคอปเปอร์นะครับในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญครับคุณพนิตาประสานพานิชครับ brand manager กลุ่มผลิตภัณฑ์แบรนด์ Polident นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับดอกไม้ให้กับ guest พิเศษของเราวันนี้ทั้งสองคนเลยนะทั้งคอปเปอร์แล้วก็น้อง PEEMWASU นะครับผมวันนี้สนุกสนานมากๆนะครับแล้วก็เปิดปี สองพันยี่สิบหก นะครับไปด้วยความแบบรอยยิ้มของความมั่นใจนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยนะสำหรับเม็ดฟู่นะครับในการทำความสะอาดรีเทนเนอร์ได้อย่างหมดจดนะฮะโอ้สะอาดแบบใสกริ๊งจริงๆ นะฮะเพียงแค่สามนาทีเท่านั้นแล้วก็ขออนุญาตทั้งสี่ท่านยังอยู่กับเราก่อนนะครับอาจจะขออนุญาตมองกล้องด้านหลังนิดนึงครับขออนุญาตท่านผู้บริหารครับมองกล้องด้านหลังเพิ่มเติมนิดนึงครับโอเค นะครับกล้องไหนยกมือได้นะ อ่า โอเคไหมครับ อ่ะขอหัวใจหน่อยครับ mini heart หน่อยครับ mini heart หน่อยครับ mini heart หน่อยครับผม อ่า อืม โอเค ค้างไว้สักครู่นะครับกล้องด้านหน้าเนาะแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ บริษัทเฮริออนคอนซูเมอร์เฮลท์ประเทศไทยจำกัดนะครับให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีนะครับเชิญเชิญเลยครับ วันนี้ก็ฝากกันด้วยนะสำหรับทุก moment ที่เกิดขึ้นครับสามารถแชร์ลงบนโซเชียลมีเดียนะครับติดแฮชแท็กกันได้เลยนะฮะกับเคียรีมั่นใจแบบโปร X Bus นะครับ แฮชแท็ก Polident X Bus นะครับแล้วก็ แฮชแท็ก Pro Retainer X Bus นะครับ วันนี้สนุกมากๆเลยฮะ แล้วก็ฝากกันด้วยนะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับ Polident Polident Pro Retainer นะครับ นี่คือเม็ดฟู่ในการทำความสะอาด Retainer หรือว่าใครที่จัดฟันใสนะครับก็สามารถใช้ในการดูแลแล้วก็ทำความสะอาด เครื่องมือกันได้นะครับโดยเฉพาะนี่แหละรีเทนเนอร์แล้วก็ตัวจัดฟันใสแบบนี้นะครับ ขจัดคราบได้นะฮะแล้วก็ยังสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ไวรัสบางชนิดบนรีเทนเนอร์ได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของกลิ่นปากด้วยนะครับ แล้วก็ เรียนเชิญนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็สนุกสนานกันไปกับหลากหลายกิจกรรมเลยนะครับ อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันได้เลยในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียครับของ Danger Care นะครับ เชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ กิจกรรมสุดพิเศษแบบนี้ก็จะต้องเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็จะได้มาชวนน้องภีมน้องคอปเปอร์หรือว่าจะเป็นนะครับ guest พิเศษ มามอบความสุขแบบนี้กับทุกๆคนกันต่อไปด้วยนะครับ มองกล้องตรงกลางค้างไว้เลยนะครับ วันนี้มาพร้อมความมั่นใจกับโปรนะครับกับ Polident Pro Retainer นะครับผม อ่าบอกไม้ตบมือกับกล้องวิดีโอได้เลย อ่าทุกคนส่งเสียงมาหน่อยแล้ว เรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณคุณนภัสสรนะครับขอบคุณกลุ่มลูกค้ากลุ่มที่สามด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับแล้วก็เดี๋ยวเชิญน้องภีมกับคอปเปอร์ยังอยู่กับเราก่อนนะเดี๋ยวเรามา วีฟี่กันหน่อยดีกว่า กับทุกๆคนเลยนะครับผมบีอาร์ทุกคนเดี๋ยวเราวีฟี่ด้วยกันนะครับ นี่ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกคนครับ อ่า ช็อตช็อตแรกขอขอขอช็อตแรกขอพักก่อนได้ไหมทุกคนขอพักก่อนได้ไหมช็อตแรกช็อตแรกขอพักก่อนได้ไหมขอบคุณมากขอบคุณมากขอพักก่อนนะช็อตแรกขอพักก่อนนะได้เลยได้เลย เฮ้ย เนี่ย เฮ้ยเห็นภาพมาเลยอ่ะ หล่อแล้วบอกว่าแอดอ่ะใช่ป่ะ ใช่เลยป่ะ เออ ว้าว โอเค มองกล้องนะทุกคนมองเห็นทุกคนนะ โอ้ยน่ารักมากทุกคนมันดีมาก one two three เย้ วิดีโอวิดีโอหรือยังครับ บอกได้นะ วิดีโอไหมฮะ โอเค ทุกคนหนึ่งสองสามนะพูดเคลียร์รีมั่นใจแบบโปรทุกคนพูด X BUS นะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอางี้ดีกว่าเคลียร์รีมั่นใจแบบโปรต้องทุกคนพูด Polident อ่าอ่าพร้อมแล้วเคลียร์รีมั่นใจแบบโปรต้อง เย้ ขอแบบนี้เลยขอแบบนี้แต่ว่าดังกว่าเดิมอ่าพร้อมแล้วเคลียร์รีมั่นใจแบบโปรต้อง เย้ ว้าว โอเค เรียบร้อยไหมครับ โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ มาอีกมาไม่อีกมาไม่อีกโอ้โห นะครับ เอาสิพี่พี่พี่ช่างภาพก็ไม่ไม่ไม่ยอมลงเหมือนกันนะฮะนะฮะทีมเขาก็สู้เขาก็สู้กลับนะฮะพี่ช่างภาพของเราเอาสิเอาสิเออมาอีก โอเคฮะโอ้ยังไงดี นะฮะเสียงมาอีกเสียงมาอีกเสียงมาอีก <laughs> โอเค อ่ะขอบคุณมากครับ โอเค โอเคแล้วโอเคฮะอ่ะส่งเสียงกับภีมวสุและคอปเปอร์หน่อยแล้ว เอาแล้วก็ต้องบอกว่าผมมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ววันนี้สนุกสนานมากๆขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่มาเจอเจอกันแบบนี้นะแล้วก็ทำให้เกิดบรรยากาศเกิด moment ความสนุกนะครับคุณก็อยากพูดก็อยากพูดทิ้งท้ายหน่อยทิ้งท้ายหน่อยขอไม้หน่อยขอไม้ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยเออให้ปิดท้ายกันหน่อยปิดท้ายกันหน่อย
ทำท่าแซวเล่นเฉยๆผมไม่มีไมค์ไงพี่อาร์ต
นิดนึงใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผม
พูดก่อนเลยครับเดี๋ยวผม
ไม่นี่แหละนี่แหละ
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหม
ก็จะบอกว่าวันนี้มันสนุกมากๆจริงๆ
ครับผม
เปิดปีได้อย่างแบบยอดเยี่ยมมากๆนะครับมีอะไรอยากจะฝากทุกๆคนเพิ่มเติมทิ้งท้ายกันสักนิดไหมครับพีมแล้วก็คอปเปอร์ครับ
ครับผมคอปเปอร์ว่าไง
ครับ ฝากถึงทุกคนใช่ไหมครับ
ใช่ฝากอะไรก็ได้ฝาก Polident ไง
ก็ Polident นะครับ
ครับผมไม่พูดทำความสะอาดรีเทนเนอร์นะครับผม
เป็นผู้เราศาสตร์ครับผม
ฝาก Polident ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากพวกเรานะครับผมวง BUS Because of You I Shine นะครับผม
ใช่ครับผมก็
สองพันยี่สิบหก ครับผมคงมีอะไรให้ติดตามสนุกอีกมากมาย
ปีใหม่ผลงานใหม่
แต่
แต่
ไม่ผม
พวกเราวง BUS วงเดิมครับ
อ่า
ว้าว อะไรวะครับผมประมาณนั้นแหละครับขอบคุณครับที่มาครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
และส่งเสียงกับภีมวสุและคอปเปอร์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกหนึ่งครั้งและ
พี่เขาเป็นอะไรไหมครับเมื่อกี้
อะไรนะเขาดีใจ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 
มีคนกรี๊ดเสียงดังมีคนเป็นลมปะอ๋อไม่ใช่ โทษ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 
นะครับและส่งเสียงกับ Polident โปรรีเทนเนอร์แล้วเจอกันใหม่นะวันนี้เราสามคนลาทุกคน
เย้
ขอบคุณครับ
ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเจอกันนะทุกคน
บ๊ายบาย
เย้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ วู้ ส่งเสียงกับภีมวสุและ COPPERdechawat หน่อยแล้ว แล้วเจอกันนะขอบคุณทุกคนมากครับ